ใช่ครับ คนใครใครดู Hidden Agenda แล้วนะครับ จะเห็นความแตกต่างระหว่าง คาบคลื่นกับ กับ กับอะไรนะ คาบคลื่นกับโจ๊กนิดนึงนะ คือสองตัวละครนี้เป็นตัวละครที่แบบ vibe คล้ายกันมากแบบ คล้ายกันแบบโอ้โหสุดๆ คล้ายกัน คล้ายกันมากๆอ่ะ แตกต่างแค่นิดเดียว ก็เลยแบบผมหวังว่าทุกคนจะได้เห็นแบบนั่นแหละครับ ความแตกต่างในตัวละครนะครับ ใช่ อยากซีรีส์อยากเล่น อ๋อ อยากเล่นซีรีส์ประมาณไหนใช่ไหมครับ เอาจริงว่าเล่นแนวไหนก็ได้นะตอนเนี้ย ผมเนี่ย เล่นแนวไหนก็ได้ที่แบบสามารถเล่นได้นะ แต่แบบถ้าเป็นเป็นได้ ถ้าเป็นไปได้นะ เรื่องหน้าผมแบบขอออกจากมหาลัย ออกมหาลัยเลย ออกไปที่อื่นเลย ที่ไหนก็ได้ ผมแบบไปเป็น ไปเป็นอะไรก็ได้ ที่แบบไม่ใช่นักศึกษา ผมแบบรู้สึกว่า ลุคผมก็ ลุคผมก็ค่อนข้าง ค่อนข้างโตนิดนึง เล่นเป็นแบบหนุ่มธุรกิจก็ได้ นักธุรกิจก็ได้นะครับ หรือว่า เล่นเป็นเชฟก็ได้ อ่ะ เชฟ ชอบทำอาหารนะ หรือว่าเล่นเป็นตำรวจก็ได้นะครับ อืม เล่นเป็นตำรวจก็ได้ เล่นเป็นโจรก็ยังได้เลยนะครับ ใช่ อืม เล่นอะไรก็ได้ครับ ใช่ แต่อย่าเล่นกับใจ งงเลย อืม เพื่อนนายคนเดียว เพื่อนนายคนเดียวเป็นบอดี้การ์ดใช่ไหม ผมอยากเล่น เอาจริงป่ะก็อยากเล่นแบบนี้เหมือนกันนะแบบ กับ เอาจริง ถ้าบอกว่าอยากเล่นเป็นดารา คือเคยเล่นแล้วไง เคยเล่นเป็นดาราแล้ว ในเรื่องแบบ ในเรื่อง The Wow Effect เนี่ย เล่นเป็นดารา เล่นเป็นลูกมาเฟียก็เคยเล่นแล้ว แต่ไม่เคยเล่นเป็นมาเฟียเลย <coughs> แต่ว่าเล่นเป็นโจรก็ได้ อ่ะ เล่นเป็นผีก็ได้นะครับ ใครอยากให้ผมเล่นเป็นอะไรก็ลองทักๆมานะครับ แต่ทุกคนว่าผมน่าจะแบบเหมาะกับอะไร เหมาะกับอะไรมากกว่า เอาจริงว่าถ้าถ้าได้เวิร์กช็อปสักพักนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย บทไหนก็ได้ เล่นเป็นหมอผี อ่ะ หมอผีผมก็เล่นได้ หมอผีเล่นได้ จริงๆ ผมแบบเคยเล่นเป็นหมอผีใน Safe House แล้วนะ ใช่ เฮ้ย ไม่ดิ ผมไม่ได้เล่นเป็นหมอผีดิ ดังอะเล่นเป็นหมอผี ผมมาเล่นเป็นผี อืม อืมจุงอ้วนขึ้นอืมอืมทักกันอย่างนี้เลยใช่ไหมอืมอืมอ้วนขึ้นเหรอ ไม่นะ ผมไม่อ้วนขึ้นนะ เขาเรียกว่ามีน้ำมีหนวดนะครับอืมผมไม่รู้ดิ ผมไม่ค่อยชอบเหมือนกันนะ เวลาตัวเองตัวเองผอมมากๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าหน้าตาไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับตอนที่แบบช่วงกินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอืม ถ้ากินน้อยถ้าผอมไปเราไม่ค่อยสดใสนะครับ แต่ถ้าเรากินอุดมสมบูรณ์อะไรเงี้ย กินในสิ่งที่เราอยากกินอะไรเงี้ย เราก็จะแบบสดใส อืม เพราะฉะนั้นอยากกินอะไรก็กินเถอะครับ แต่แค่อาจจะแบบมี limit ของมันอะไรเงี้ย นานๆทีกินของทอดได้อะไรเงี้ย แต่บ่อยนะครับ ใช่ เป็นห่วง ดังหรือพี่จุ ดังหรือภูวินพี่จุง อันนี้คือประโยคคำถามใช่ไหมครับ ดังหรือภูวิน อืม อะไรนะ ไม่เข้าใจ เหมือนแบบถามมาสมมติว่าส่งคำถามมานะ ประโยคคำถามนะ ประโยคคำถาม ประโยคคำถาม เสื้อหรือกางเกง อืมถามอะไร เก็ตไหม งงยัง งงยัง เสื้อหรือกางเกง คือคำถามเนี่ยอยากได้อะไร สมมติว่าแบบพี่จุงชอบใส่เสื้อ หรือ เอ้ย พี่จุงถ้าจะเลือกอันไหนระหว่างเสื้อกับกางเกง นะอืม อะไรเก็ตไหมจุงดังหรือดังจุง อ่าคำถามมาคำถามนี้อีกแล้วนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย ผมอยากจะบอกทุกคนเลยนะ จุงกับดัง หรือว่าดังกับจุงเนี่ย ได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่ความสบายใจของแต่ละคนนะ เพราะว่าแต่ละคนก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จริงๆการที่แบบเอาชื่อสองคนมาวางคู่กันเนี่ย มันคือ มันคือจินตนาการนะ มันคือจินตนาการของคนเราที่เขาอยากวาง สมมติว่าผมอยากวางเป็น ผมอยากวางเป็นจุงดัง ผมก็วางได้นะ หรือว่าวันหนึ่งผมรู้สึก เอ๊ะ ดังอยาก อยากให้เป็น อยากให้ดังขึ้นก่อนว่ะ ดังจุงก็ได้ แล้วแต่จินตนาการเลยครับทุกคน ใช่ แล้วแต่ความสบายใจของแต่ละคนเลย ใช่ ไม่ทะเลาะ ไม่ต้องทะเลาะกันด้วยนะครับ ใครที่แบบบอกว่าเป็นจุงดัง หรือว่าใครเป็นบอกว่าเป็นดังจุงเนี่ย ไม่ต้องทะเลาะกันนะ มันก็คล้ายๆกันแหละครับ อืม ทรงผมนี่เฟี้ยวสุดๆเลยครับ โอ้ คุณณัฐชัยนะครับ ณัฐชัยเขา คุณทำอะไรครับ ดังภูวิน อืม มา ก็มาอปอนจุงก็มาอ่ะ อืม แล้วแต่นะครับ depends on you guys อ่า ใช่ครับ จะบอกว่าช่วงนี้พี่จุงทำอะไร พี่จุงช่วงนี้ทำงานนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็สอบแล้วด้วยนะครับ เพื่อนติด เพื่อนเรียกแล้วนะครับ โอ้อืม Thursday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Saturday, Friday, Saturday อะไรนะครับ Are you tired? No, I'm not. พี่แฟนเป็นเป็นแฟนคลับพี่แทยงเหรอครับ ใช่ครับ ผมเป็นแฟนคลับพี่แทยงนะครับ พี่แทยงเห็นผมไหมครับ แต่สักวันหนึ่งพี่จะเห็นผม ผมจะทำให้พี่เห็นผมไม่ได้ สักวิธีหนึ่งนะครับ ไม่รู้เหมือนกันวิธีไหนแต่นั่นแหละครับ สักวัน สักวันเผื่อมีงานมาชนกันนะ อืม จะมีไหมนะ มีไหมนะ ใช่ใช่ครับ โอเคครับทุกคนครับ ผมว่าเดี๋ยวผมต้องไปแล้วนะ เดี๋ยวผมไป ไปทำธุระนิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมมาแล้วกัน ใช่ ความฝันอันสูงสุดเหรอครับ เอาจริงไม่ได้ความ ไม่ใช่ความฝันสูงสุดหรอกครับ ความฝันแบบในชีวิตก็มีนะครับ แต่ถ้าแบบได้ไปเจอพี่เทยงในชีวิตจริงก็น่าจะเป็นความฝัน ในการเป็นติ่งนะครับ อันสูงสุดก็เป็นได้ได้นะ เป็น เป็นฝันนะครับ <coughs> แต่บางครั้งอะ ผมก็แค่รู้สึกว่า ผมก็ไม่ได้อยากเจอพี่เขานะ เพราะรู้สึกว่าแบบเราแบบมองเขาจากไกลๆอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบ เราแบบ เรารับชมผลงานเขาจากไกลๆมันทำให้เขาดูมีคุณค่ามากกว่า ใช่ จริงอะแต่บางครั้งความรู้สึกผมนะ รู้สึกว่า เขาเท่มากเลยว่ะคนคนนี้โคตรเท่เลยแบบเราแบบ อยากทำให้ได้แบบเขาอะไรอย่างเงี้ย จริงที่แบบทุกวันนี้เต้นต่อที่แบบไปเรียนเต้นอะไรต่างๆนานาเนี่ยเพราะว่าแบบ อยากเท่เหมือนเขานะครับ หมายถึงแบบพี่ไดยงนะนั่นแหละ ใช่แต่ถ้าสักวันได้เจอเขาก็เขาก็ไปนะครับไปครับ นะครับไปไปนะครับถ้าถ้าเจอได้เจอครับ ใช่ อยากให้มีแฟนมีตนะถ้ามีแฟนมีตผมจะจะไปนะผมจะผมจะผมจะจ้างคนกดบัตรเลย อืมไม่กดบัตรเองด้วยให้คนจ้างคนแบบ กดบัตรได้ โอเคครับทุกคนผมไปแล้วนะ ไปแล้วครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้วนะไปแล้วนะ